ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Beauty Jam กับคอลแลบกับอาซาวะนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจจริงครับที่ได้มาเจอทุกคนได้มาร่วมงานงานนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับแม่อันนี้ไม่ได้ร่วมเดินแบบครับมานั่งสติ้งนได้ครับปกติเราเป็นคนชอบ จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอยู่แล้วครับก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งได้มาใส่เกี่งประดับสวยๆแล้วก็ค่อนข้างจะมีมูลค่ามากๆก็จะไปไหนก็ค่อนข้างจะระวังมากตอนนี้เซียวๆอยู่เหมือนกันก็เล็งไว้ว่าลอกเผื่อจะขโมยอยู่สองสามอันไม่ใช่ก็ดูๆอยู่ครับสวยๆวันเลยก็อยากให้ทุกคนมาร่วมชมร่วมดูด้วยกันนะครับว่าผลงานนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ่าทีว อยากรร้สอ่บก็ถ้าใครอยากใส่สร้อยที่แค่อย่างผมมีอิสเซอรี่เยอะมากไม่ใช่แค่สร้อยมีทั้งแหวนทุกเครื่องประดับทุกอย่างเลยนะครับก็เชิญที่นี่เลยนะครับที่เตรียมนะครับผมนี่ค่ะทำถึงวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับปีนี้ก็อบอุ่นนะครับปีนี้ก็แฟนคลับทุกคนก็อวยพรเยอะมากแล้วก็มีพี่พี่ทีมงานที่ถ่ายละครด้วยกันที่ว่าจะเป็นพี่สารพี่แอฟอะไรเงี้ยมาร่วมยินดีวันนั้นด้วยกันอวยพรวันเกิดก็แฮปปี้ครับก็ขอบคุณสําหรับครับอวยพรทุกคนนะครับสําหรับแฟนคลับทุกคนที่ไวพร็จเช่นนนกััะครบ คนผู้ใหญ่เลยน่าปลุกโคนแล้วในกองเขามีวัตถ <author> ุเซอร์ไพรส์ก็มีเซอร์ไพรส์ค <transparen> ร <cies> <round> ับมีเขาตื <pleas Grace> ่นเต้นมากๆจริงวันนั้นวันวันเกิดก็ทํางานพอดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็เป็นวันเกิดที่ มีความทรงจําที่ดีกว่าวันหนึ่งครับได้ทั้งทำงานด้วยเป็นเกิดของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ผลงานที่ดีด้วยวันนั้นเป็นซีนที่ดีหลายๆซีนที่เกิดขึ้นในวันนั้นด้วยครับแปลว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วก็มีผลงานรออยู่ด้วยที่กันกำลังจะใกล้ออนแอร์ด้วยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีปูทางไปเรื่อยๆให้เราเดินขึ้นไปสูงขึ้นกว่าเดิมครับในปีนี้เรามีขวงมคิดอะไตัวเองบ้างไหม ไม่ได้มีเลยอ่ะของขวัญตัวเองก็อยากให้แบบทุกคนดูละครเราเยอะๆดีกว่าแน่ของขวัญเราแค่นั้นเลยจริงๆอยากให้ทุกคนสนุกกับผลงานที่เราทำผมไม่ใช่แค่เราคนเดียวมีทีมงานของเราด้วยมีเพื่อนเพื่อนแสดงของเราหลายๆคนที่ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้ครับอยากเผิ่นะอยากเผืนสิเราเป็นนักข่าวอ่ถามต่อคนไม่นาหนอะไรวิลมาไอ้อ่ะพูดถึง ครอก็ได้ครับกก็ตอนนี้ละครก็เข้มข้นมากครับใกล้จะถ่ายใกล้จะจบแล้วก็สาหรับสงครามสมรสนะครับทุกคนก็จะได้ติดตามผลงานของผมเร็วๆนี้ก็มีนักแสดงมากมายเลยครับอยากให้ทุกคนติดตามไ้วยนะครับเห็นว่าเรื่องนี้จริงๆแบบมันยากและท้าทายสุดๆก็รับบทเป็นทนายครั้งแรกแล้วก็เจอกับพี่ชายฟลิสเจอกับพี่แอฟเจอกับหลายๆคนที่มากฝีมือมากๆก็ต้องทํากันบ้านอย่างดีก็พยายามไม่เป็นตัวถ่วงพยายามสร้างสรรค์แล้วก็ ให้ทุกคนสนุกกับสิ่งที่เรากระโดดเข้าในโลกของสงครามสมรูงงให้มากที่สุดครับเรื่องปรับตัวได้หรือยังกับตรงนี้โอ้ยปรับตัวได้แล้วครับตอนนี้ปรับตัวแล้วก็การถ่ายก็ค่อนข้างจะดําเนินการไปด้วยดีแล้วก็เร็วแล้วก็มีคุณภาพแน่นอยครับกับเรื่องนี้เราถ่งเต้นขนาดไน ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นบทที่ท้าทายมากจริงๆ,ๆเรื่องนี้เราทํากันบ้านเยอะมากค <c oughs> ุกคลังที่เวลาจะไปเล่นเป็นบททนายที่ขึ้นไปนในศาลเนี่ยเราทํากันบ้านนานมากๆเพื่อทาบทของการเป็นทนายด้วยกันว่าความด้วยการซักคนด้วยอนะไรอย่างเงี้ยมันข้า,าจะยากครับแต่ว่าก็ทําเต็มที่ลวครับเ <c oughs> ต็มที่ที่สดุดละครับม <c oughs> นี่คอยู่เรื่องเป็นา,งงานหิปะมักมาในชีวิตนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ ผินที่สุดแล้วสําหรับในชีวิตนี้ของการเล่นละครครับได้มาเจอพี่แอฟเลยพี่แอฟนแอฟน่ารักมากๆครับแล้วก็เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีกันซึ่งกันละกันครับมีอะไรก็คอยถามการคอยส่งกําลังใจให้กันเวลาเล่นถึงว่าเราจะไม่ได้เข้าฉากด้วยกันแต่ว่าถ้ามีมีซีนยากๆอะไรเงี้ยเราจะส่งกําลังใจให้กันสู้ๆนะอะไรเงี้ยครับส่กำลังใจให้กันเสมอครับ แรกๆก็เกรงครับก็เกรงในความสวยของพี่เขาเกรงในความเป็นนางฟ้าเนอะเวลาทําอะไรเราก็ต้องนามาระวังตัวราะท้าจะมากกว่าเดิมไม่เหมือนกับอยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยในแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบครับเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ใกล้จะได้ดูทุกคนใกล้จะได้ดูเต็มที่แล้วครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องนี้รับรองครับสนุกแน่นอนครับนอกจากแบบเหมือนแบบดราม่าครอบครัวนิดนึงแฟนๆจะได้เห็นอะไรในเรื่องนี้ จริงๆได้เห็นความกุ๊กกิ๊กมีอยู่แล้วครับกุ๊กกิ๊กแล้วแล้วผมเป็นได้เห็นความเป็นพ่อของผมแล้วกันม,มุมหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นความเป็นเหมือนต้นไม้ที่คอยป้องกันให้นกตัวนี้ไม่โดนทำลายดีกว่าเราเป็นคนคอยดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้สวยงามจเจริญง,งอกงามแบบแข็งแรงดีกว่าครับเรียกแบบนั้นดีกว่ากับการกุกกิ้กกับพี่แอบเป็นยังไงบ้างครเขินไหมเขินครับก็มีเขินเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็เวลาจะโดนตรงโดนตัวอะไรอย่างนี้เราก็แบบ ขอโทษนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษก็ก็เขาน่าทันุถนอมอะไรเงี้ย <c oughs> เราก็ต้องรู้สึกว่าแบบต้องแบบขอโทษนะครับอะไรเแก่ตัวนึงตันงตัวนิดน,นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผ่านไปได้ดีหรอะผ่านไปได้ดีครับแล้วก็ดีมากๆด้วย <c oughs> ผมเชื่อว,ว่าดีมากๆสําหรับทุกๆสิ่งทุกๆคนที่าเที่ยวต้องางต้องอย่างตลอดเวลาเที่ยวอยู่แล้วครับท,ทุกครั้งที่เรามีการถ่ายละครในคิวละครเนี่ยก็จะให้ละครก่อนจากละครมาดับหนึ่งก่อนเลยครับได้ดูกับปีนี้เนาะ แน่นอนครับก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับส่วรแบสงครามสมรสจะได้ดูในเร็วๆนี้แน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับก็ฝากสงครามสมรสทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ด้วยนะครับ